เออทุกคนแล้วก็มีเรื่องหนึ่ง ที่อยากจะมาชี้แจง ก็คือ หนูไปเห็นใน TikTok หนูไปเห็นใน TikTok ที่มีคนแคป เอ้ยที่มีคนตัดคลิปหนู ไปลงใน TikTok ตอน มีคนเข้ามาจีบ แล้วเข้ามาขอ ไอ จี มีคนหนึ่งเข้ามาขอ ไอ จี หนู หนูก็เลยถามว่ารู้จัก ซี จี เอ็ม ไหมคะ หนูก็เลยเลยแบบรู้จัก ซี จี เอ็ม ไหมคะ แล้วหนูรู้สึกว่าไลฟ์นั้นหนูพูดไปไม่ดีใช่ไหมว่าแบบทำไมไม่รู้จัก ซี จี เอ็ม อะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ความจริงแล้วอะหนู แต่ ตอนที่เขาเข้ามาขออะหนูไม่ได้พูดอย่างนั้นใส่เขานะ หนูไม่ได้พูดว่า เฮ้ยทำไมไม่รู้จัก ซี จี เอ็ม อะไรเงี้ยไม่ได้นะอะไรเงี้ยหนูไม่ได้พูดนะ หนูแค่ถามเขาเฉยว่ารู้จัก ซี จี เอ็ม ไหมคะแล้วเขาบอกว่าไม่รู้ ครับอะไรเงี้ยหนูก็เลยอ๋อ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 แล้วก็ให้เขาไป แต่แต่แบบที่หนูพูดอย่างนั้นในไลฟ์อะคือแบบ เออหนูไม่ได้คิดด้วยแล้วหนูก็อยากให้เป็นอรรถรสถ้ามันทำให้ทุกคนรู้สึกว่าไม่สบายใจหรือว่าคนนอกมาได้ยินอะไรเงี้ยแล้วไม่สบายใจหนูขอโทษ จริงๆหนูเห็นคนเม้นแล้วรู้สึกว่า เห็นคนเม้นบอกว่า ถ้าคนนอกมาได้ยินอะไรเงี้ยมันแบบเขาอาจจะไม่โอเคหนูก็เออแล้วหนูก็ กลับมาทบทวนกับตัวเองว่าเออทำไมเราคิดไม่ได้ ใช่เนี่ยหนูปากเร็วอันนี้หนูผิดขอโทษนะคะขอโทษครับ มันเป็นอรรถรสใช่แต่ ถ้าคนนอกมาฟังเขาอาจจะไม่โอเคก็ได้ ใช่หนูอะต้องคิดให้เยอะกว่านี้ ก็ ขอโทษครับ ขอโทษจริง ขอโทษครับ จริงๆอะหนูเห็นคอมเมนต์นั้นอะหนูก็แบบอยากไลฟ์ตอนนั้นเลยอะแล้วแบบไลฟ์ขอโทษตอนนั้นเลยอะ รู้สึกว่าเออทำไมเราคิดไม่ได้วะ ทำไมเราคิดไม่ได้วะ เออ นี่แหละ ใช่แฟนคลับหนูอะอาจจะแบบเข้าใจแหละแต่ ใช่ใช่แฟนคลับหนูเข้าใจอยู่แล้วแต่ว่าคนนอกมาเห็นเขาก็อาจจะไม่รู้ตัวตนตัวตนของหนูใช่ไหม ใช่หนูก็ผิดด้วยใช่ ไม่ได้คิดมากไม่ได้คิดมากแล้วหนูรู้สึกว่าดีนะที่เขามาคอมเมนต์อย่างนั้น คือแบบถ้าหนูแย่อะไรหนูอยากให้บอกเลยเพราะว่าเราจะได้ปรับ หนูจะแบบดีใจมาก ที่แบบถ้าหนูทำตัวไม่ดีอะไรเงี้ยแล้วคนมาบอก หนูรู้สึกขอบคุณเขามาก อะไรเงี้ย ที่มาบอกหนู จะทำให้ หนูเป็นคนที่ดีขึ้น ค่อยๆปรับไปครับจริงเลย ใช่ หนูก็แบบ หนูก็มีบ้าง ใช่ แต่ว่าหนูก็แบบไม่ค่อยกล้าเข้าไปดู <laughs> ไม่ค่อยกล้าเข้าไปดูคลิปนั้นแล้วแต่เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ไปดู หมายว่าเขาแบบได้พูดอะไรอีกบ้าง ใช่ ใส่ใจทุกอย่างหนูไม่อยากให้เขามองหนูผิด หนูรับรู้แล้วนะคะ แล้วก็หนูจะปรับค่ะ ขอโทษ ขอโทษที่ปากเร็วเกินไป บางอย่างอะเราก็แบบ เออ เราก็อยากให้ทุกคนมีความสุข แล้วเราก็พูด แล้วเราก็พูดแบบให้เป็นอรรถรสใช่ป่ะ แล้วบางคำเราก็ไม่ได้คิดนี่ไง ข้อเสีย